สวัสดีครับ นี่คือสถานที่ตากอากาศบางปู เป็นสถานที่ตากอากาศ ที่ เว้าง่ายๆเนาะเว้าภาษาบ้านเฮาเนาะภาษาอีสานเนาะ นกนกหลายๆนกนางนวล เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งนกนางนวล มันอพยพมาแต่ แต่ไสบุ <laughs> ข้อยก็จื่อบ่ได้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง อ่านอ่านเบิ่งประวัติอยู่มื้อนั้นจื่อบ่ได้ว่าอพยพมาจากประเทศใด คนมาเบิ่งหลายหลาย คนมาเบิ่งนกนางนวลหลายขนาด กำลังย่างไป สะพาน สุขตา มาเบิ่งเที่ยวก่อนนี่มันบ่มี มันอพยพกลับ แต่ว่าเที่ยวนี้ มันบินเจิดจีเลยอยู่หลายคัก สะพานสุขตา นี่นกนางนวล อ๋อนกนางนวลเป็นนกที่อพยพย้ายถิ่นมาจาก ทวีปเอเชียตอนกลางเช่นประเทศจีนทิเบตมองโกเลีย ซึ่งจะอพยพเข้ามาในประเทศไทยช่วงหน้าหนาว พบ เห็นช่วงเดือนตุลา ไปจนถึงพฤษภา การการอพยพย้ายถิ่นของนกนางนวลคือการย้ายถิ่น ซึ่งเกิด โอ้ย เอาซ้ำนี่คร้านอ่าน <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนก หลายอีหลีพี่น้อง นกนางนวล บรรยากาศยามมื้อแลงยามค่ำ ดีคัก น้ำน้ำลงพอดี ต้นโกงกาง มันสิมี กะปูมีปลาจีน ปลาตรีลิน ปลาโกงกาง
ไม่ว่าเห็นไข่คุณลุงไปอ่ะ
คนมาชมนกนางนวลมาเบิ่งนกนางนวล ยามมื้อแลง หลายอีหลีอีหลอกระดอกระเดี่ย
ปลาตีน
ผู้ใดมีโอกาสแวะมาเที่ยว สถานที่ตากอากาศบางปูเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้ดคนกะหลายนกนางนวลกะหลาย อาเสียงตะเวนเงียตา เห็นหูจริงปิง เออหลายคักอีหลี คนกะหลาย เบิ่งฝูงนกนางนวล ก็สิมีนักท่องเที่ยว มา มาหลายมาหลายสถานที่มาละมาจากมาหลายโอ้ยแต่มันลิ้นพันกันไว้ มาหลายหม่องหลายทีนะนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มี คน ญี่ปุ่นคนจีนมีหมด เบิ่งนกพี่น้องนกนางนวล หลายอีหลี อืม เออมันบินแจกที่เลย อือ เออหลายคัก นักท่องเที่ยว เพิ่นมาเบิ่งนก โอ้ ผู้ใดมีโอกาสผ่านมา สมุทรปราการ ช่วงฤดูหนาวฤดูหนาว เดือนตุลา ธันวา พฤษภาก็มีโอ้ยหลายแห่ง คนก็หลาย อยากแต่มันขี่ใส่หัวนะ <laughs> โอ้ยพุ่นน่ะหลายคัก หลายแห่ง บ่เคยเห็นนก <laughs> โอ้ยหลายแห่ง อืม บรรยากาศ โอ้ยมันสิขี่ใส่หัวเอ้าเนี่ย ว่าแล้ว โอ้ นี่แหละพี่น้องผู้ใดอยากมาเบิ่งนก ให้มาปะ ช่วงฤดูหนาว หลายครับ นักท่องเที่ยวก็มาหลาย นี่คือบรรยากาศ บินเจิดที่เลยหลายอีหลี คลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี่เนาะเอาประมาณซ้ำนี่ละ ให้เบิ่งนกอย่างจุใจแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านที่เขามาให้กำลังใจมาเบิ่งนกนางนวลด้วยกัน สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่นะพี่น้องจังพอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ โอ้หลายแห่ง